ผมไม่สบายวันนี้ผมมารักษา
โรคอะไรอ่ะเบาหวานหรือเปล่า
<laughs> เบาหวาน
อยากได้หมอส่วนตัวไหม
จะมาดูแลผมแบบตัวต่อตัวเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงหนูเอง
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างผมไม่สบาย
เราอยากให้พี่ดูแลยังไงล่ะ
ว่าแต่พี่ดูแลผมยังไงได้บ้างเรา
ก็แล้วแต่เราเลย
<laughs> จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
โตเสียงในหัวดังเกิน
ใช่แล้วไม่สบาย
นิดหน่อย
สิงโตนำโชคร้องเพลงให้ฟังเอาไหม
ไม่ได้ก็ไปไป
โทษทีผมไม่สบาย อุ้มหน่อยได้ไหมผมขี้เกียจเดินนะเหนื่อย
นี่ให้พ่อพี่อุ้มก็ได้นะเนี่ยคนนี้น่ะ
เออไม่เอาอะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มารอพี่อยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่เอาหรอกผมไม่รอหรอกหล่อเลือกได้แบบผมมาหาที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้อันนี้สิงโตนำโชคสันเจิ้นเหรอร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งซิงเกิลได้ไหม
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ขอไปเลยดีกว่า